เสื้อขวด พี อี ที คืออะไรนะครับ ทำไมขวดพลาสติกนะครับ ถึงกลายมาเป็นเสื้อได้นะครับผม ทั้งนี้นะครับ คุณสมบัติเด่นของการผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที นั้นจะมีความเหนียวทนทานยืดหยุ่นต่อแรงกระแทก ไม่เปราะแตกง่ายนะครับ น้ำหนักเบา สามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสามารถนำมาขึ้นรูปได้หลากหลาย ซึ่งปกติแล้วนะครับ จะนำมาใช้ในการผลิตของใช้นะครับ ยังสามารถบรรจุอาหารและเครื่องดื่มได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เนื่องจากมีการตรวจสอบและวิจัยต่างประเทศแล้วว่าสามารถนำมาทำเป็นภาชนะใส่อาหารต่างๆได้นะครับ แล้วก็ไร้สารก่อมะเร็ง นอกจากนี้การผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที นั้นยังความนิยมให้ไปทำของเส้นใยผ้าอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงกระเป๋าเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขวดพลาสติกก็กลายมาเป็นเสื้อผ้าได้ เพราะกระแสขยะรีไซเคิลนะครับ เพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ทำให้หลายแบรนด์ทั่วโลกหันมาใส่ใจกับผลิตภัณฑ์รักโลกกันมากขึ้นนะครับ โดยนอกจากนี้เสื้อผ้าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก พี อี ที ยังมีทั้งขวดน้ำใสนะครับ และขวดดื่มใสเทปกาวผลิตภัณฑ์บรรจุอาหาร เส้นใยสังเคราะห์ที่ใช้ในการผลิตเสื้อผ้ากระเป๋านะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจเสื้อผลิตกับทางเราเนี่ยครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด ดี ที จี และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบนะครับ การันตีด้วยประสบการณ์ และผลงานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ อยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ ร้านเรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะการสกรีนนะครับ ผ่านเครื่อง Direct to Garment นะครับ ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพ พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ส่งสินค้าเร็วนะครับ และบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ